สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามารับชมในรายการ Tuning and Dress Up นะครับ คันนี้น่าสนใจครับ ก็รูปทรงด้วยรูปแบบที่มันเป็น Highlander นะครับ ทรงสวยๆเลย fitment หล่อๆเลย ก็สติกเกอร์ด้านหลังอากมลจานยางก็ได้จัดเซตจัดทรงรถมานะครับ ล้อที่เป็นในสไตล์ของ TE และยางที่แบบโหดๆเลยกับยางโยโกฮาม่าลาย AD08 นะครับ ทรงหล่อไม่พอห้องเครื่องเปิดมาก็ต้องว้าว คันนี้เห็นพี่ตามบอกว่าเป็นรุ่นใหญ่ไฟแรงนะครับเสพทางสื่อโซเชียลมาพอสมควรก็ศึกษาในเรื่องของเทอร์โบคู่ ก็เลยอยากจะมีรถเทอร์โบคู่ไว้แฝงเขี้ยวเล็บไว้ในรถสักเล็กน้อย เพื่อที่ว่าบนท้องถนนเนี่ยเผื่อไปเจอแบบวัยรุ่นเจโตก็เอาซะหน่อยนะครับ ด้วยรูปทรงของเทอร์โบคู่และที่สำคัญนะครับ ก็เป็นในรูปแบบของเกียร์ออโต้วันนี้ครับ เดี๋ยวเรามาชี้ชัดกันอีกทีว่าเกียร์ออโต้กับในรูปแบบของเทอร์โบคู่ มันจะไปได้ไหมแล้วมันจะมีผลเสียอะไรไหมครับ ให้พี่ตาลได้แนะนำกับ step การวางห้องเครื่อง หรือว่าเทอร์โบคู่และการจัดสรรห้องเครื่องแบบนี้ไปคุยกับพี่ตาลดีกว่า พี่ตาลสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่รถเสร็จแล้วก็แสดงว่ามีเวลาทำ
เรียบร้อย มีแล้ว
<laughs> ที่เราโทรคุยกันว่ารถคันนี้ก็เป็นสายในรถของใช้งานเขาเรียกว่ารุ่นใหญ่ปะรุ่นใหญ่คันนี้รุ่นใหญ่
ครับ ใช้งานครับ รุ่นใหญ่ครับอายุเยอะครับตอนแรกมามีกระไดข้างคือมีบางโคนครบเลยเอากระไดออกอะไรออกแล้วก็จัดให้เขาหน่อยนึงอ่ะ
ได้
ให้สภาพเป็นวัยรุ่นนิดนึง
เฟี้ยวเลยนะ
ผมก็ถามว่าจะทำแบบนี้ไปใช้งานแบบไหนเขาก็บอกว่าเขาเห็นทาง YouTube ของ Truck Only
ครับ
มีการนำเสนอรถ 1.9 เกียร์ออโต้เขาอยากได้แบบนี้เขาชื่อพี่ศักดิ์
ครับผมพี่ศักดิ์
ก็คือ เขาเป็นร้านสักค้าเหล็กค้าของเก่า
ครับผม
เขาก็จะมีพวกของเขาอยู่แล้ว
อยู่จังหวัดไหนเนี่ยพี่ตาล
อยู่ไซน้อยนนทบุรี
อ๋อ
ครับเขาบอกว่าเวลาเจอวัยรุ่นเนี่ยชอบจี้
ว่า
เขาอยากมีของไว้ เผื่อวัยรุ่นเช็ค
นิดนึงนิดนึง
เผื่อวัยรุ่นเช็คนิดนึงผมเลยบอกว่างั้นก็ต้องเทอร์โบคู่แบบนี้แหละเขาบอกว่าแน่นอนอย่างแรกเลยต้องเทอร์โบคู่มีแก้วาล์วมีเทอร์โบคู่ remap แค่นั้นเอง
ในอันนี้คือในรูปแบบของการ step การ modify ที่เพิ่มแรงม้าเข้าไปแล้วเรื่องของระบบน้ำมันก็อาจจะมีเพิ่มเติมมา
ใช่ครับ จริงๆผมว่ามันใช้เดิมได้แต่ปัญหาคือถ้ารถเขาจัดห้องเครื่องสวยเนี่ยเพื่อไปเปิดโชว์เพื่อนเขาหรือเขาอยากทำเนี่ยเขาบอกว่าต้องการสวยงามเลยด้วยต้องการให้มันแบบโล่งๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยต้องเก็บไปก็เลยทำไปเลยทีเดียวอย่างเนี้ยเขาบอกเลยว่าเขาทำไว้
ครับ อันนี้ใช้งานแล้ว
ไอ้ใช้งานอย่างหนึ่งถามว่าตนุถ้าเราใช้งานเราไม่จำเป็นต้องขนาดนี้หรอกนะอันเนี้ยเขาก็ไปใช้งานจริงๆทุกวันขับไปดูงานที่โรงงานเขาอะไรอย่างเงี้ยแต่เพียงแต่เขาชอบ เขาบอกว่าเขาต้องการแบบนี้เลยเพราะเขาอะไปศึกษามาแล้วว่า รถที่ทำจากเราไปเนี่ยเขาต้องไปถามเจ้าของรถว่าเฮ้ยทำไปพี่มันเป็นยังไงมันมีปัญหาอะไรไหมไม่ต้องมาถามผมหรอกถ้าถามผมอ่ะเหมือนกับทุกที่อ่ะถ้าถามมันก็ต้องดีหมดแหละ
ครับ
ก็คือเขาก็คงจะศึกษามาพักหนึ่งแล้วทีนี้ เขาก็เห็นทาง YouTube ดูอะไรพวกนี้เขาก็ชอบว่ารถเนี่ยมันขับได้จริงแท้เขาก็เลยมาทำแล้วก็บอกเลยว่าเขาก็ happy ทุกคนครับ
พี่ตาแล้วก่อนที่จะส่งรถถึงลูกค้าในเทอร์โบงานโชว์หรือว่าอะไรนะ
ครับ ครับ
หลายคนก็จะมีประเด็นถามเลยพี่ตาลมันขับได้ไหม
ผมขับหมดแหละ ตอนที่ผมทำอ่ะไม่ว่าจะเป็นเทอร์โบหลายๆลูกเนี่ยการส่งงานเนี่ยรถมันขับได้แค่ไหนเพราะหลังๆนี่ผมบอกเลยผมไม่ค่อยได้ทำเพราะอะไร ผมว่าผมศึกษามาพอเข้าใจแล้วอย่างพวกนี้ง่ายประกอบไปแล้วก็โยนหน้าที่ให้น้องผม remap
Remap
พี่ต้นไปขับมาเลยทุกย่านขับเรื่อยๆการขับแบบวัยรุ่นหรือว่าจะแช่ดูความร้อนกลับมาเช็คเรื่องรอยรั่วรอยอะไรพวกนี้ไม่มีผมก็เรียกส่งงานได้เลยเจ้าของมาขับเลยบอกว่า เจ้าของนั่งไปกับน้องผมเลยว่าต้องการตรงไหนการกดคันเร่งของแต่ละคนไม่เหมือนกันบางคนเป็นวัยรุ่นเนี่ยอาจจะใช้เหยียบคันเร่งแบบลึกไปเลย
ครับ
เขาเรียกกระทืบคันเร่งไปเลยอย่างเงี้ยกับบางคนเนี่ยค่อยๆกด ส่วนใหญ่รถเดิมส่วนใหญ่มาขับครั้งแรกเนี่ยก็ต้องแรงแหละเพราะว่าเดิมๆเขาต้องกดเยอะพอมาเจอรถที่ทำไปแล้วอะไรไปแล้วปุ๊บพอกดเยอะปุ๊บพุ่งไปเลยเขาบอกโอ้ยมันแรงเว้ยแต่บอกพี่ต้องขับดีๆพี่ลองขับดูทุกย่านที่พี่ใช้งานแล้วพี่ก็ลองซัดดูจะ
นี่เลย
support ตรงนั้นจูนให้เขาเรียบร้อยแล้วให้เขากลับบ้าน
ดูเลยแบบห้องเครื่องสีสันโดนใจผมอีกอะ ส่วนตัวผมเองนะพี่ตาผมชอบน้ำเงินแดง
ชอบใช่ไหม ครับเขาบอกผมมาว่าเขาอยากได้ทุกสีที่ผมมี
ดำ เดี๋ยวก่อน
<laughs> อยู่ในรถคันนี้ผมทำไม่ได้
พี่ศักดิ์ครับพี่ศักดิ์ตั้งโจทย์มาให้พี่ตาลค่อนข้างที่จะลำบากใจ
โอ้โห จริงๆผมอยากทำนะแต่พอได้ทำจริงๆเนี่ยคือผมอะคิดกับลูกน้องนะว่า จะมีใครเอาขอหยาบหน่อยนะพี่ศักดิ์นะโทษนะ ว่าจะมีใครแม่งบ้ามาทำบอกว่าไอ้แบบทุกสีมาอยู่ในรถคันเดียวเนี้ยเราก็บอกว่าเฮ้ยถามว่าเฮ้ยมันก็น่าจะไปได้นะแค่คิดเนี่ยมันก็ไม่ได้แล้วก็เลยลองลูกน้องบอกจับอันนี้ชิ้นสีดิไอ้นี่ชิ้นสีดิเพราะว่าสังคมน่าจะประนาม
พี่ตาล ที่พี่ศักดิ์พูดมาไม่ใช่ว่าไม่ลอง
ไม่
ลองเหมือนกัน
ลองใจอยากอยู่แล้วแต่ว่า
แต่มันไปไม่ได้
ผมว่ามันไปไม่ได้อะต้องโดนด่าแน่ๆเลย
เนาะเรามาดูรายละเอียดความสวยของคันนี้นะมันเป็นยังไงพี่ตาลโอ้อันนี้ชุดใหญ่เลยเนาะ
รถเดิมๆควรมีครับมันเหมือนกับว่ามันช่วยในการเบรกอะครับมันการทรงตัวรถอะไรพวกนี้มันดีกว่าครบชุดครับก็คือใส่ตำแหน่งเดิมเนี่ยครับ
ครับผม
ใส่เป็นไทเทเนียมแล้วก็เป็นหัวสายก็เป็น PPRC เนี่ยครับได้
ไปเลยก็มีพวกชุดระบบเบรกก็ยังคงอยู่เหมือนเดิม
ครับหม้อลมเหมือนเดิมครับใส่กระปุก
หม้อลมก็ออกแบบมาสีสไตล์โทนเดียวกับฝาครอบวาล์ว
ครับสไตล์เดียวกันก็คือจะเป็นดำแดงเนี่ยแหละครับ
ผมถามนะครับมันเป็นงานพ่นหรือว่างานอะไรครับ
งานพ่นครับเป็นพ่นสีแล้วก็
แล้วงี้มันจะ
คาดลาย
ทนความร้อนหรือว่าอะไรไหมครับ
ทนนะเพราะว่าตั้งแต่ทำไปไม่ค่อยมีลอกล่อนนะครับถ้าไม่โดนอะไรกระแทกหรือว่าโดนน้ำมันเยอะแช่ไว้นานๆนะครับเพราะว่าสีที่ใช้ก็จะเป็นสีพ่นรถยนต์ดีๆอยู่แล้ว
โอ้ถ้าพูดถึงในเรื่องของความร้อนไม่ต้องห่วงเลยกับงานอโนไดสีไม่ซีดแน่นอนของพี่ตาลเนาะ HPD พี่ตาลนี้ตัวอะไรอ่ะ
นั่นแหละ ครับ ครับ one way valve
วันวีวาวเหรอ
ก็คือวาล์วลมเนี่ยมันต้องมีการกักตัวของเขาอยู่แล้วแต่ one way อยู่ทางนู้น one way valve อยู่ที่หม้อลมครับ
อ่ะมันมีหน้าที่อะไรพี่ตาล
ก็คือไปกักลมในหม้อลมอะครับ
อ่ะ
one way valve ก็คือไปกักลมให้ลมอะมันเครื่องลมเนี่ยมันไปดูดหม้อลมใช่ไหม
ครับ
แล้วก็เวลาเบรกเนี่ยมันจะนิ่มอย่างบางคนเบรกแข็งก็คือหม้อลมผ้าแตกหรือสายรั่วอะไรพวกนี้จะแข็งแข็งเนี่ยคือลมในระบบหม้อลมอะรั่วแต่ถ้าเบรกแล้ววืดอันนั้นน้ำมันเบรก
มันก็มาต่อเข้านี่อีกหนึ่งที
อันนี้คือปั๊มลมเบรกไอ้ปั๊มลมปั๊มลมเบรกของเขาเดิมๆของเขา
อ๋อ
ของผมก็จะเป็นน็อตเป็น fitting แล้วก็เป็นอะไรพวกนี้ครับเป็นสายถัก
โอ้อันนี้ก็ เป็นระบบน้ำมัน
ครับ
ที่ต่อเข้ามา
ใช่นั่นแหละก็เป็นมีถัง A มี regulate
อ๋อในรูปแบบของถัง A ของพี่ตานะหนูถามหน่อยว่ามันมีหลายรูปทรงเหรอ
อะไรก็ได้ที่ทำไปแล้วมันไม่ซ้ำอ่ะตนุเรื่องจริง ก็คันที่แล้วมันกลม
อ่ะ
คันนี้แบนตั้งก็มีเยอะแล้วเอามันนอนลงก็ยังพอเอาตัวรอดไปได้อีกคันหนึ่ง
อันนี้เฉพาะคันไหมเนี่ย
เฉพาะคันครับเพราะว่า
เฉพาะคันใช่ป่ะ
เดี๋ยวคันหน้าก็ต้องเปลี่ยนแล้วเพราะมันเริ่มเหมือนแล้วถูกต้องป่ะเหมือน
อ๋อ แล้วถ้าเป็นงานสำเร็จขายอะพี่ตาล
สำเร็จขายก็คือทั่วไปมีโพสต์ตามเพจเลยจะเป็นตั้งเป็นหกเหลี่ยมเป็นกลม มีหมดเลย
รูปแบบนี้ทำงานร่วมกับregulator ของ PPRC พี่ตาลผมดูตัวนี้ ท่อ ID
ตัวยกข้ามปั๊มแต่ถามว่านี่บางคนอาจจะถามว่าผมทำอะไรอยู่
พี่
เพราะว่าจริงๆอ่ะ
ตาลยกทำไมเนี่ย ครับ
ย้ายไดชาร์จย้ายปั๊มลงไปแล้วถามว่าตรงนี้ทำไมยังต้องสูงอยู่คือพอทำไปทีแรกขึ้นอินเตอร์ทรงนี้เสร็จปุ๊บพอออกหน้ามามันนอนข้างล่างตนุ
ครับ
เหมือนคนยักไหล่ข้างผมก็เลยเอาอันนี้มาทาบดูแล้วก็มาทำดู รอดไปแล้วคันนี้ไม่เหมือนเดิม
อ๋อ
ก็เลยต้องแบบนี้ครับผมว่ามัน
อ๋อ
balance สวยกว่า
อ๋อถ้ามันเรียบขึ้นมาถูกต้องเหมือนกับว่าทางฝั่งไอเสียมันก็ยกข้างหนึ่ง
เขาสูง แล้วไปเจอชุด ABS ตรงนู้นด้วยมิติเครื่องยนต์มันก็เลยมองแล้วมันไม่น่ามองอ่ะมันเหมือนกับไม่ balance เหมือนก็ดึงขึ้นมาหน่อยอะครับมิติ
นี่นะก็คือการวางห้องเครื่องแต่ละคันมันก็ต้องมีเอกลักษณ์
ใช่ ใช่ครับ
ของเครื่องนั้นๆแล้วก็มาโหลดทางหม้อน้ำต่ำลง
ครับโหลดหม้อน้ำต่ำครับแล้วก็เป็น balance น้ำเหมือนเดิม
เหมือนเดิม มันมีชุดสำเร็จขายไหมครับพวกงาน พวกเนี้ยครับ
ถังพวกนี้มีแต่ถามว่าเขาไปติดตั้งน่ะระบบอะก็ต้องเข้าใจมันหน่อยครับว่าการเติมน้ำพวกนี้เติมแล้วเนี่ยควรจะต้องเติมเท่าไหร่แล้วก็อะไรเท่าไหร่อย่างเงี้ยครับสั่งทำได้หมดแหละแผงองค์แผงแอร์
โอ้อันนี้เป็น
มีหมดเลย
oil
ออยเกียร์ครับอันนี้ออยเกียร์ตัวมีพัดลม
เกียร์โอ้โหอย่างที่บอกคือคันนี้เป็นในรูปแบบของเกียร์ออโต้อินเตอร์ก็
ออโต้ PPRC
PPRC ความหนาเท่าไหร่พี่ดัน
ครับ 3 นิ้วสูง12กว้าง18
อัตรา boost ก็แสดงว่าก็ไม่ได้เยอะมาก
อันนี้ บู60ส่วนใหญ่ผมไม่ใช้คือเครื่องยนต์เนี่ยผมว่ามันรับได้แบบว่าดีๆเลยก็อยู่ประมาณ55 60เนี่ยครับจริงๆถ้าไม่ปวดระบุม70กว่านะครับแต่ว่ามันผมว่ามันเครื่องยนต์มันคงไม่โอเค
เรามาดูกันครับ9ชุดเซ็ตอันนี้อันถือว่าเป็นชุดเซ็ตไหมพี่ตัน
ครับ จริงๆชุดสำเร็จมีนะถ้าสมมุติว่าจะสั่งแต่ของผมอาจจะไม่เหมือนชาวบ้านถึงว่าผมจะใช้เป็น wastegate แยกตีตัวนี้ก็เป็น3 บาร์ครับ
ผมถามหน่อยครับทำไมไม่เหมือนคนอื่นโดยที่แบบเราใช้ในรูปแบบของ wastegate แยกพี่ตัน
ผมไม่อยากให้เทอร์โบอ่ะเหมือนกับว่ามันทำงานตัวเดียวกระป๋องเนี่ยเราจะให้มันเปิดเนี่ยพอมันเริ่มเปิดเนี่ยมันก็จะหมดแรงเลยถูกต้องป่ะเพราะว่ากระป๋องมันนิ่มผมว่าเดิมๆเลยต่อให้ตั้งแข็งแค่ไหนเนี่ยมันก็นิ่มอะครับประมาณทัก20เนี่ยผมว่าแข็งสุดเนี่ยมันก็ยกแล้วทีนี้พอมันยกก่อนเนี่ยกำลังมันหายก่อนที่ใบที่2เนี่ยจะช่วยส่งมาอย่างเงี้ยผมว่ามันหายไปแต่ถามว่าถ้าเราไปตั้งให้มันแข็งกลายเป็นมันเปิดน้อยพอมันเปิดน้อยเสร็จกลายว่าบูทมันไหลพอบูทมันไหลกลายเป็นว่าไอ้ตัวนี้มันทำงานหนักเกินไปแรกๆมันอาจจะไม่เป็นไรหรอกครับแต่ว่าถ้าเราใช้ไปเนี่ยตัวที่ทำงานหนักที่สุดก็คือตัวเล็กเนี่ยเพราะว่าเราต้องเข้าใจว่าเราใช้แกนที่เล็กใช้บูทเยอะเกินตัวมันอะ มันก็ทำให้การเสื่อมสภาพอะไรพวกนี้เร็ว
ลูกแรกเป็นเทอร์โบอะไรครับพี่ตัน
อันนี้ผมใช้ของพี่ศักดิ์เทอร์โบก็จะเป็น41มิล
41 มิลนะครับแล้วก็
โครงหลังก็เป็นเบอร์8ตัวข้างบนเป็น PPRC เป็น F55 ครับ
เป็น F5 เทอร์โบคู่อย่างเงี้ย ในเรื่องของการจูนหรือว่าอะไรเงี้ยสำคัญไหมพี่ตัน
ผมจะทำอย่างที่บอกผมจะเริ่มตั้งแต่สภาพรถครับถามลูกค้าจะใช้ boost เท่าไหร่บอกวัยรุ่นไหมบอกว่าถ้าวัยรุ่นขับนั่นหน่อยก็อย่างน้อยก็50 55อะไรเงี้ยเราก็จะดูสภาพรถว่าเป็นรถรถสูงไหมยางใหญ่ไหมเป็นไฮเลนเดอร์ไหมเราต้องดูว่าถ้ารถน้ำหนักเยอะเนี่ยเทอร์โบเนี่ยควรจะต้องกระชับหน่อยอย่างเงี้ยมันเป็นตรงรุ่น
ครับ ครับ
1.9 รับ boost อย่างน้อยก็45 50อะได้แต่ผมทำเทอร์โบคู่ไปคือขับแบบนุ่มๆแต่ถ้าเกิดว่าชอบรุนแรงหน่อยก็เป็นตรงรุ่นลูกหนึ่งแล้วก็เป็น F55 ครับ
นี่เลยคือผู้เชี่ยวชาญผมว่าคือเขาเก่งนะผมบอกเก่งมากเลยไม่ว่าจะเป็นพี่ตามพี่ต้นพี่จอนะสามคนพี่น้องผมยกนิ้วให้เลยผมคุยกับใครผมว่าสามคนเนี่ยผมยอมทำรถให้ตามสไตล์คุณได้
ครับ
พี่จอเนี่ยต้องบอกในการ remap หรือการเขียนโปรแกรมเนี่ยโหเบอร์หนึ่งอ่ะผมบอกได้เลย
ครับ แต่ผมบอกก่อนนะว่าเวลาทำพวกนี้บางคนบอกเอ้ยทำพี่น้องมันน่าจะสบายผมบอกผมไม่สบายนะ
ทำไมอ่ะ
เวลาผมทำเทอร์โบไปแล้วแม่งขับไม่ได้เนี่ยไอคน test แม่งด่าชิบหายเลยคือในร้านนี่ไม่มีใครกล้าด่าผมนะบอกเลยมีไอพี่ผมเนี่ยมันด่าผมยับเลยนะบางคันนะผมแก้เทอร์โบที3รอบคือตอนที่เรายังศึกษาอยู่จอร์จเขาจะคำนวณไหมผมว่าเฮ้ยใบหลังไอเสียเนี่ยมันควรจะเป็นเบอร์นี้นะเพราะตัวเลขที่หารที่คูณออกมาแล้วเนี่ยมันได้ตัวเท่านี้
โอ้
เราก็บอกเฮ้ยฝืนเลย อยากจะใหญ่หน่อยเพื่อเพิ่ม
อ่า
boost
อ่า
บางทีใหญ่ไปแค่2มิลเนี่ยวิ่งไม่ได้โอ้โหพวกด่ายับเลยคือรถเนี่ยไม่ต้องออกลูกค้าไปใช้ไม่มีด่าผมแน่เพราะผมโดนก่อนแล้ว
พี่ตอนนี้จะเปรียบเสมือนว่าหัวหน้า
โอ้โห
QC
ลูกน้องผมถ้าทำอะไรไม่ดีกลับมาลูกพี่ไป test แล้วหน้าหงิกมานี่รู้เลยรู้ชะตากรรมเลยบอกว่าทำอะไรไม่ดี
รู้เลย มึง เตรียมตัวได้เลยก็เรียกได้ว่าคือรถกว่าจะส่งงานได้มันก็ต้องมี ผ่านขั้นตอนหลายขั้นตอนจนให้รถคุณสมบูรณ์ที่สุด
ใช่ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความสวยจะเซตให้คุณได้อย่างลงตัวให้ถูกใจแล้วพูดถึงในเรื่องของความแรงไม่ใช่ว่าเฮ้ยทำมาสวยอย่างเดียวไม่ได้
ครับ ไม่ได้ครับ
ส่งงานก็ต้องส่งแบบรูปแบบการใช้งานได้ต้องจบให้ลูกค้าได้ทั้งหมด
ถ้าทำไปไม่ดีผลเสียพอมาเนี่ยมันแก้ไขแก้ตัวเนี่ยผมว่ามันช้าไปแล้ว
ถามหน่อยครับในรูปแบบของเกียร์ออโต้คันนี้รูปแบบของเกียร์ออโต้การใช้งานหลายๆคนก็อยากจะรู้ว่าเกียร์ออโต้มันไปได้ไกลสุดแค่ไหนคันนี้มีการ
ครับ
modify ของในรูปแบบเกียร์ออโต้ไหม
มีครับคือ
อ๋อ
พวกนี้ส่วนใหญ่ถ้าเกิดเป็น boost ขนาดนี้เนี่ยก็ต้องเป็นกล่องเกียร์ซิ่งอยู่แล้วบางทีลูกค้าก็อาจจะเลือกทำกันมาเองบ้างเพราะว่าหลายๆร้านก็มีการ modify เกียร์การใส่กล่องเกียร์ซิ่งหลายๆยี่ห้ออะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
เขาก็จะไปทำมาบ้างแล้วก็มีจะให้เราจัดการให้ก็มีเพราะว่าส่วนใหญ่ผมไม่ได้รับทำแบบสมมติติดต่อมาพี่ครับผมจะโมเกียร์ใส่กล่องเกียร์ไหมไม่ได้รับผมจะรับเฉพาะที่ทำมาเหมือนว่าเราจำเป็นต้องทำเพราะว่าเขาเนี่ยมาทำแบบนี้กับเรา
เราจะต้องส่งงานให้เขาได้จนจบ
เขาอยากจะจบทีเดียวแต่ถ้าสมมติว่าเขาบอกเฮ้ยผมมีเกียร์ซิ่งแล้วกล่องเกียร์แล้วผมอยากใส่เทอร์โบคู่ได้หมดรับหมดครับแต่ถามว่าถ้าเกิดอยู่ดีมาถึงแบบพี่โมเกียร์ทำนี้ผมไม่ได้ทำ
อันนี้เป็นการโมเกียร์ในรูปแบบไหนครับพี่ตาล
ก็คือโมให้รับ boost ได้มันเป็น5 speed อันนี้ผมใช้เกียร์เป็น
5 speed ใช่ไหมครับ
all new
ทำไมเกียร์เดิมมันรองรับไม่ไหวแล้วครับพี่ตาล
คำสั่งของกล่องเนี่ยเขาจะมีการหน่วงการใส่เกียร์อะไรพวกนี้แต่ boost ไม่รอไง boost ไม่รอพวกไปแล้วเกียร์พอมันสั่งให้จับปุ๊บกลายเป็นว่าไปเจอ torque ที่รุนแรงแล้วมันก็เลยกลายเป็นสลิปพอเริ่มลื่นก็คือพังแล้วครับเกียร์ออโต้เนี่ยพวกนี้ก็เลยทำตั้งแต่ทีแรกทำเทอร์โบเสร็จยังไม่ทำเกียร์ถ้าเราไป test อ่ะเกิดสลิปขึ้นไปเนี่ยผ้าคลัตช์ในเกียร์มีปัญหาเงี้ยไม่คุ้มก็เลยต้องทำทีเดียวให้จบถึงจะ
ไม่คุ้ม
test ได้เพราะไม่งั้นเดี๋ยวต้องมานั่งซ่อมมันเสียเวลาด้วย
พี่ตาลครับ
ครับ
หลายๆคนอาจจะอยากรู้ถ้ามันทำงานร่วมกับเกียร์ออโต้ในรูปแบบของ6
ครับ
speed พวก 1.9 นะครับมันไปด้วยกันได้ไหม
ถ้าเป็นเทอร์โบคู่อ่ะจริงๆเกียร์6 speed สำหรับผมอ่ะมันไปไม่ได้เพราะว่า boost มันเยอะเราพูดถึง boost 60 50 นะแต่ถ้าเกิดว่าเป็น boost 30 หรือไม่เกิน 35 เนี่ยแต่จริง30เนี่ยเกียร์เดิมไม่ต้องทำอะไรครับได้ถ้ามากกว่านั้นผมว่าไม่ได้ครับเกียร์น่าจะไม่ไหวผมก็เลยคันนี้ผมก็เลยเปลี่ยนเป็นอย่างที่ผมถนัดแล้วจบก็คือจะเป็น5 speed all new ครับแล้วก็เป็นกล่องเกียร์
หายคาใจแต่ยังไม่ได้หายคาใจแบบขั้นสูงสุดแต่ผมอยากจะรู้ว่าในโหมดการใช้งานของมันมันใช้งานได้โอเคไหม
ครับ ครับ ครับ
smooth ไหมพี่ตาลวันนี้
ได้ เดี๋ยวพาไปนั่ง
เอาอย่างนี้ก่อนถามก่อนใครขับ
เรา ต้นเนี่ย
พี่ต้นอีกแล้ว
เรามี CEO ขับรถให้แล้วไอ้นี่คือเราจะไม่ได้ test แบบที่เขา test กันเราจะขับเรื่อยๆแล้วเราก็ดูย่านการใช้ที่รอบเครื่องแล้วก็ boost คุยแบบชิลๆแล้วก็ลองกดอาจจะปื๊ดปื๊ดปื๊ดดูแค่นั้นก็รู้แล้วให้ดูว่า feel มันเป็นแบบไหนดีกว่าครับ
โอเคพี่ต้นพร้อมแล้ว
พร้อม
พี่ตาลพร้อมแล้ว
พร้อม
ถ้ารถคันไหนผ่านตีนพี่ต้นไม่ได้นะเอาเลย
ใช้ไปเถอะ
ใช้ไปเถอะแม่งโคตรทนน่ะ
คือเราไม่ได้ขับแบบว่ารุนแรงแบบไม่ถนอมรถนะเพียงแต่ว่า คือเราขับเนี่ยลูกค้าก็ขับแบบนี้แหละลูกค้าเมาเนี่ยขับยิ่งกว่านี้ <laughs> ถ้าเกิดเราไม่ test ให้มันเต็มที่หรือแบบลากเกียร์หนึ่งไปอย่างเดียวเลยไม่ใส่เกียร์สองเนี่ยไม่ใช่นะมาเราไม่ได้ลองแบบนั้นคือลองประสิทธิภาพของมันให้เต็มที่ผมว่าลูกค้าบางทีอารมณ์แบบอาจจะรีบอะไรอย่างเงี้ยยังไงเขาก็เหยียบมันมิดอยู่แล้วเราต้องทำไปรองรับเขาให้ได้ไม่งั้นถ้าเกิดเขาไปขับพังก็อย่างที่บอกเดี๋ยวคิดถึงผมอีกเดี๋ยวคิดถึงผมอีก
โอเคเดี๋ยวเราไปลอง
ครับ
feel กันดีกว่าว่า
ได้ครับ
feel ของรถสูงแล้วก็เป็นเกียร์ออโต้โบคุ้มเป็นไง
ได้ครับครับผม
พี่ตาลอันนี้คือจอที่บอกสถานะเกียร์ใช่ไหม
สถานะเกียร์ครับจะดูโหมดเป็นโหมดซิ่งที่เราเรียกว่าซิ่งก็คือโหมด shift เกียร์
ครับ
แบบใส่เอง อ่ะไป
มาทุกย่านเลย
มาครับอันนี้คือ
มาครบเลย
อันนี้ไหมครับมีเหมือนกับสับระเบิดได้ด้วย
ใช่ครับ
ก็คืออันเนี้ยเอาไว้ใช้ตอนที่จะซิ่งอะไรอย่างเงี้ยครับหรือว่าจะแซงฉับพลันอะไรอย่างเงี้ยครับ
เรียกได้ว่าคือถ้าการโมเกียร์แล้วคือมันก็จะไปได้หลายฟังก์ชันหน่อยลูกเล่นจะเยอะกว่าเนาะ
หลายครับ ใช่ครับลากได้อะไรจะใส่เกียร์ตอนไหนได้หมด
อืม
ก็คือเดี๋ยวจะหาว่าเอ้ยเมื่อกี้ขับแบบอ๋อมันก็คือทั่วๆไปแล้วจะมาทำทำไมในเมื่อมันก็เหมือนเดิมๆมันก็ มีพลังแฝงอยู่
ครับ
มันทำได้ครับ
นี่ผมสังเกตมาเมื่อกี้นะที่เรานั่งกันเพลินๆผมดูรอบในรอบต่ำ
ครับ ครับ
บูธมันก็มีมารอให้ใช้เหมือนกัน
ครับ เนี่ยครับบูทมารอแบบไม่ต้องห่วงครับแล้วเครื่องยนต์บอกว่าบูทเยอะมันจะพังง่ายไหมอะไรไหมความร้อนก็ยังปกติใช่ไหมครับ
อันนี้ 3,000 รอบก็มารอแล้วอยู่ที่ประมาณ30 ปอนด์
30 ปอนด์ครับสบายนุ่มๆครับ
สบายนุ่มๆเลย อัตราการเร่งการแซงมันก็กระชับใช่ไหม
ปกติครับขับ
ใช่
ไม่ต้องกดคันเร่งเยอะครับใช้คันเร่งแบบปกติ
นี่เราไม่ได้เล่นแบบหมวดชิปด้วยนะแล้วผมสังเกตด้วยว่าที่ผมนั่งนะพี่ตาลในรูปแบบของเกียร์เพื่อมันเวลามันมีการโมไปแล้วนะครับ
ครับ
รู้สึกว่าเกียร์มัน smooth มันไม่กระตุกนะ
ครับ
มันไม่กระตุก
ใช้งานได้ปกติครับอันเนี้ย
ถ้าผ่าน QC จากทางพี่ต้นแล้วก็ผมบอกได้เลยว่าคันนี้นะ
ใช่เพราะว่ารถที่ร้านผมออโต้ทั้งหมดแหละครับเพราะว่า
ให้ 3ผ่าน
มันคาร์ดไม่ไหวครับใส่ไม่ไหวแล้วเหยียบไม่ไหว
เป็นรถที่เกียร์ออโต้ที่ขับสนุกเลยเนาะก็
สบายครับหลายคน เห็นคลิปตาโนไปหลายๆคลิปออโต้ถ้าเห็นอันนี้ผมว่าอยากกว่าเก่าอีกอะ คือขับรถซิ่งแบบ คือถ้าคนเป็นเกียร์ธรรมดานะใช้คลัตช์เท้านะ จะขับรถซิ่งแต่ละทีถ้า boost เยอะๆเนี่ยคลัตช์ก็ต้องแหมแข็งกว่าเดิมอยู่แล้วใช่ปะทรมาน
ครับ
ผมผ่านมาแล้วจริงผมผ่านมาแล้วแล้วผมจะมีความเข้าใจว่าวัยรุ่นเนี่ยต้องการอะไร เพราะว่าเราอะผ่านวัยรุ่นมาแล้วเราคิดว่าพอเราหลุดจากวัยรุ่นไปเนี่ยสิ่งที่เราต้องการคือความสบายไม่แบบเรายังทนขับรถ ที่มันแบบทรมานอยู่วะอะไรอย่างเงี้ยนี่เรื่องจริงมีความเชื่อว่าเฮ้ยต้น Fortuner ใส่เกียร์ออโต้หน่อยบางคนมีรถ2คันนะ
ครับ
มีรถเก๋ง มีรถซิ่ง แล้ววันหนึ่งขับรถเก๋งไปทำงานแล้ววันหนึ่งต้องขับรถซิ่งเนี่ยเหมือนเราออกรบอ่ะ ผมพูดแบบเนี้ยนะอารมณ์เนี้ยบอกได้เลยหลายคนเนี่ยถูกใจจริงเพราะผมผ่านมาแล้ว
เราถึงจุดมุ่งหมายโดยสวัสดิภาพพี่ต้นผมขอฟังเสียงเครื่องหน่อย
โอ้ยสบาย
ประทับใจเลย
ครับ
ประทับใจเลยพี่ตาลงบประมาณแพงไหม
ประมาณ220,000เพราะว่ามีโมเกียร์ก็อย่างที่บอก แสนนิดนึงทำตรงนี้ก็ประมาณแสนกว่าบาท
อ่ะ 200,000ต้น
ครับประมาณนั้น
ผมว่าจบเลย
จบเพราะว่าบางคนบอกว่าโห200,000 กว่าทำไม่ไหวตั้งงบมา เดี๋ยวเขียนให้ดูเงินที่เสียไปได้อะไรบ้าง
ถ้าเขาโทรมาหาพี่ตานะจบทุกคนแล้วหรือว่าถ้าใครดูคลิปนี้อาจจะสนองความเซียนว่ะ
จบ ใช่ครับ
ผมนั่งแล้วผมรู้สึกว่าเกียร์ออโต้มัน
ขับสบายนุ่ม
smooth เลย ตั้งแต่นั่งมา
ครับ
มันจะได้ลูกที่แบบลูกต่อเนื่อง
ดึงแบบหลังติดเบาะอยู่ตลอดเวลา
ถ้ามันเป็นเกียร์ธรรมดามันก็จะลูกรุนแรงอย่างหนึ่งแต่ว่าผมเทียบแล้วกับในลูกที่เป็นแบบว่า
อีกอย่างหนึ่ง
shift paddle shift ไม่แพ้กัน
ครับ <laughs> ไม่แพ้ครับ
ไม่แพ้กันเลยก็ได้ในสไตล์ของทั้งใช้งานแล้วก็ซิ่งทั้งสองรูปแบบเนาะ
ได้ครับ อยู่ในระบบที่ว่าตอนไหนก็ได้ ไม่ต้องมีการแบบไปนั่งรอจังหวะหรืออะไรเลยคือเราต้องการจะไปก็คือชิปแล้วก็ปึ้งไปได้เลยแล้วก็ต่อต่อต่อตามเหมือนวัยรุ่นแบบชิปได้เลยไม่ต้องรอ
หมดปัญหาสำหรับที่ใครที่บอกว่ารถเทอร์โบคู่
ครับ ออโต้
ออโต้วิ่งไม่ได้อ่ะพี่ต้านถ้าใครสนใจในรูปแบบการ Modify แบบนี้ไม่ว่าจะเป็นความสวยความแรงหรือว่าทางด้านเครื่องยนต์
ครับ
เฮ้ยแต่ต้องบอกนะ ทางด้านเครื่องยนต์ก็ต้องมาความสวยความแรงหรือว่าจะจัดเซตอย่างนี้นะ แต่ถ้าเครื่องยนต์อย่างเดียวไม่ได้รับนะ
ไม่ได้รับครับ ไม่ได้รับโมไม่ได้รับอะไร
โอเค ช่องทางไหนพี่ตาม
ก็ติดตามผลงานก็ทาง Facebook ผมนะครับหรือเพจก็ได้ HPD Special Part
ครับ
ส่วน Facebook ผมก็วิสาแสงงามพิงภาษาอังกฤษ
ครับ ครับผมแล้วก็เบอร์โทรศัพท์เบอร์ตรงเลย
ครับส่วน 0814338439 ครับ
โอเคพี่ตาลสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากนะครับ
ได้ครับ ครับ
พี่ตาลสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ